3 2 1สวัสดีครับ ผมนวิทย์อันเฟดนะครับ วันนี้ผมจะมารับสมัคร แต่เชีย อันนี้อัดได้ยังนะ อัดได้แล้วมั้ง สวัสดีครับ ผมนักวิทย์อันเฟดนะครับ วันนี้ผมจะมารับสมัครผู้คุมและนักวิทยาศาสตร์ที่ขาดแคลนเป็นอย่างมากนะครับ
อันเฟส ไปทำงาน
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไป เอาเป็นว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมอ้าวมาตัวเหี้ยฮะ อ๋อโอเคเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เฮ้ยออกไปก่อนออกไป ก่อน
พูดใหม่หน่อยอันเฟด
ก็นะครับ Aetherin ของเราเนี่ยบริการมากมายเลยนะครับ ที่ Aetherin ของเรานะครับมีสวัสดิการก็คือทั้งโรงอาหารและยังมีเซนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ
อันเฟด
ครับผม
หนูน่ารักไหม
น่ารักก็ได้ครับ
โอเคลาก่อนทุกคน
หนูไม่น่ารักเหรอ
และนี่คือห้องแลบของเราที่ ไม่มีใครเคยใช้เลยสักคน น่าสงสารเว้ย
ก็มีอีกที่ไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะเงียบไปดิ
ไม่ได้เสียงอะไร
แถม <laughs> แล้วก็นะครับ Aetherin ของเราเนี่ยมีห้องพักด้วยครับแต่ไปหาเอาเองนะเพราะไม่รู้กันว่าเหลือห้องไหนบ้าง แล้วก็นะครับที่ Aetherin ของเราเนี่ยยังมีห้องเก็บเงินด้วยนะครับ นี่ครับเป็นห้องเก็บเงินของเราผู้คุมจับมันไว้จับมันไว้
วิ่ง
จับมัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทำอะไรอ่ะผู้คุม เฮ้ยทำอะไร มีแต่คนชั่วทุกคนจะทำตามนะ ไปละ และ Aetherin ของเราเนี่ยมีทั้งพื้นที่ฝึกและมีถ้ำด้วยนะครับซึ่งในถ้ำเนี่ยมีทั้งโกเบอรี่และของต่างๆที่ใช้ในการทดลองด้วยนะครับ เฮ้ยแมงมุมกัดกูมันกัดกูมันกัดกู ก็นะครับที่นี่นะครับเรามีทั้งอควาเรียมนะครับที่มีปลา ไม่สิไม่มีสักตัวเลยแล้วก็มีรถไฟที่ไม่มีใครใช้เหมือนกันครับ เป็นไงเจ๋งปะ เดี๋ยว ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่เย็น หมอเจ็บหมอกูเจ็บหมอกูเจ็บ แล้วก็ ที่ Aetherin ของเรานะครับ ยังมีห้องพยาบาลนะครับ เป็นไง ครบเครื่องปะ เพราะงั้นนะครับ หมอ ผมรู้สึก ตัวเย็นๆชาๆเหมือนจะเป็นลม
เฮ้ยเฮ้ย
อันเป็ดไปทำงานกัน
ทำงานที่อะไร นี่กูมาโบหรือกูมาอะไรวะเนี่ยเฮีย
หมอตาย
โอเคครับแล้วก็ จะมาว้าว แล้วก็ บริการดีขนาดนี้ครบเครื่องขนาดนี้เนี่ยต้อง Aetherin ที่เดียวเลยนะครับอย่าลืมมาสมัครกันด้วยนะทุกคนเจอกันครับ บ๊ายบาย
Aetherin นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ สมัครกันเยอะๆนะ
ไปหรือยังไปเถอะไปเชียเงินก็ไม่ได้เฮียเงินก็ไม่ได้แม่งเลย
ไป
ก็ไม่ได้มาทำไม
ยิงทิ้งแม่งเลย กูดิกู